สวัสดีค่ะคุณแม่ในการดูแลสตรีตั้งครรภ์การประเมินเป็นขั้นตอนที่มีความสำคัญ เนื่องจากการตั้งครรภ์เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายและจิตใจของมารดามีการเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างมาก การประเมินที่ครอบคลุมและถูกต้องจะช่วยให้เฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ และยังช่วยส่งเสริมสุขภาพทั้งของคุณแม่และทารกในครรภ์ค่ะ ในการประเมินความเสี่ยงสตรีตั้งครรภ์อายุครรภ์ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหก สัปดาห์ ด้านปัจจัยทางสังคม คุณแม่มีบุตรสองคน มีรายได้น้อยกว่า เก้าพัน บาท คิดเป็น หนึ่ง คะแนน คุณแม่ที่มีอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี หรือมากกว่า สี่สิบ ปี เป็นมารดาเดี่ยว คิดเป็น สอง คะแนน คุณแม่ที่มีความสูงน้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีน้ำหนักน้อยกว่า สี่สิบห้า กิโลกรัม มีฐานะยากจน คิดเป็น สาม คะแนน คุณแม่ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี คิดเป็น สี่ คะแนน ด้านประวัติการเจ็บป่วย คุณแม่ที่เคยแท้งหนึ่งครั้งในระยะ หนึ่ง ปีหลังคลอดบุตรคนก่อน คิดเป็น หนึ่ง คะแนน เคยแท้งบุตรสองครั้ง คิดเป็น สอง คะแนน เคยแท้งบุตรสามครั้ง คิดเป็น สาม คะแนน กรวยไตอักเสบ คิดเป็น สี่ คะแนน คุณแม่ที่มีมดลูกผิดปกติ เคยแท้งเมื่อตั้งครรภ์ถึงไตรมาสที่สอง คิดเป็น ห้า คะแนน คุณแม่ที่เคยตัดชิ้นเนื้อที่ปากมดลูก เคยคลอดก่อนกำหนด คิดเป็น สิบ คะแนน ด้านชีวิตประจำวัน คุณแม่ที่ทำงานนอกบ้าน คิดเป็น หนึ่ง คะแนน คุณแม่ที่สูบบุหรี่มากกว่า สิบ มวนต่อวัน คิดเป็น สอง คะแนน คุณแม่ที่ทำงานหนัก หรือทำงานที่เครียด หรือทำงานหลายชั่วโมงติดต่อกัน คิดเป็น สาม คะแนน ด้านการตั้งครรภ์ปัจจุบัน คุณแม่ที่ไม่ค่อยได้พักผ่อน คิดเป็น หนึ่ง คะแนน คุณแม่ที่พบโปรตีนในปัสสาวะ พบแบคทีเรียในปัสสาวะ มีภาวะความดันโลหิตสูง น้ำหนักเพิ่มน้อยกว่า ห้า กิโลกรัมเมื่ออายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ คิดเป็น สอง คะแนน ทารกท่าก้น น้ำหนักน้อยกว่า สองพัน กรัม มีการขึ้นลงสู่ช่องเชิงกรานเมื่ออายุครรภ์ สามสิบสอง สัปดาห์ มีไข้ คิดเป็น สาม คะแนน มีเลือดออกทางช่องคลอดหลังอายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ ปากมดลูกบาง มีการเปิดของปากมดลูก มดลูกหดรัดตัวถี่ คิดเป็น สี่ คะแนน มีรกเกาะต่ำน้ำคร่ำมาก คิดเป็น ห้า คะแนน คุณแม่ที่มีครรภ์แฝด มีการผ่าตัดทางหน้าท้อง คิดเป็น สิบ คะแนน การแปลผล เมื่อคุณแม่ประเมินและมีคะแนนมากกว่า สิบ คะแนน ถือว่ามีความเสี่ยงสูง ควรให้คำแนะนำดังนี้ค่ะ ควรงดการมีเพศสัมพันธ์ ทำให้มดลูกมีการหดรัดตัวและเกิดปากมดลูกนิ่ม มาตรวจตามแพทย์นัดทุกครั้งเพื่อประเมินสภาพร่างกายทั่วไปและเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อน การปฏิบัติตัวเมื่อมีอาการเจ็บครรภ์ ให้นอนพักในท่าตะแคงอาจใช้หมอนหนุนหลัง เพื่อให้รู้สึกสุขสบายมากขึ้น ผ่อนคลายความเครียดความวิตกกังวล ประเมินการหดรัดตัวของมดลูก ถ้ามดลูกมีการหดรัดตัวมากกว่า สี่ ครั้งใน หนึ่ง ชั่วโมง มีอาการเจ็บครรภ์บ่อยขึ้น หรือมีมดลูกหดรัดตัวนานให้มาโรงพยาบาลทันทีค่ะ อาการที่ควรมาพบแพทย์ หนึ่ง ปวดเหนือหัวหน่าวเป็นพักๆ สอง ปวดบั้นเอวร้าวลงหน้าขา สาม ปวดถ่วงในช่องคลอดทวารหนักและฝีเย็บ สี่ มีน้ำใสๆหรือมูกเลือดออกทางช่องคลอด มีคะแนนน้อยกว่า สิบ คะแนน มีความเสี่ยงต่ำ ควรให้คำแนะนำดังนี้ค่ะ รักษาความสะอาดร่างกายทั่วไป ควรอาบน้ำอย่างน้อยวันละสองครั้ง ทำความสะอาดอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอกทุกครั้งหลังขับถ่าย ไม่ควรกั้นปัสสาวะเพื่อป้องกันการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ควรดื่มน้ำอย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน ดูแลช่องปากและฟัน ควรแปรงฟันอย่างน้อยวันละ สอง ครั้ง หรือหลังอาหารทุกมื้อ เพื่อป้องกันเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุของฟันผุจากแม่สู่ลูก รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ไข่ นม ข้าวกล้อง เพื่อป้องกันการเกิดน้ำหนักตัวทารกน้อยตลอดการตั้งครรภ์ รับประทานอาหารที่มีแคลเซียม เช่น นม ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียว เพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูงและภาวะครรภ์เป็นพิษ รับประทานยาบำรุงเลือด ควรเว้นจากการดื่มนมหรือแคลเซียม เพื่อให้ธาตุเหล็กดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดี งดดื่มสุรา สูบบุหรี่ หรือสารเสพติดอื่น ๆ เช่น กัญชา กระท่อม ยาสูบ รวมถึงการได้รับควันบุหรี่ทั้งในบ้านและที่ทำงาน เพื่อป้องกันทารกในครรภ์มีน้ำหนักตัวน้อย หรือเกิดภาวะการคลอดก่อนกำหนดได้ การประเมินสตรีตั้งครรภ์เป็นหัวใจสำคัญในการเฝ้าระวัง ป้องกัน และส่งเสริมสุขภาพทั้งของมารดาและทารกในครรภ์ การประเมินที่ถูกต้อง ครอบคลุม และต่อเนื่อง จะช่วยให้การตั้งครรภ์ดำเนินไปอย่างปลอดภัย และนำไปสู่การคลอดที่มีคุณภาพได้ค่ะ